สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอซีรีส์หนึ่งที่สำคัญในระบบ GSYSTEMTOOL ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่กำลังมองหาวิธีการดีๆในการทำธุรกิจเครือข่าย หรือคุณจะเป็นคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนก็ตาม บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญมากๆที่จะทำให้คุณเข้าใจความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมากขึ้น บทเรียนที่หายไปในการทำธุรกิจเครือข่าย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่ามีด้วยหรอบทเรียนที่หายไปในการทำธุรกิจเครือข่าย วันนี้ดิฉันจะบอกกับคุณว่าคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้มเหลวไม่เป็นท่าจากการทำธุรกิจเครือข่าย โดยไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆแล้วเคล็ดลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จนั้นง่ายนิดเดียว ผู้นำระดับหลักล้านต่างเข้าใจและใช้เคล็ดลับนี้ในการทำธุรกิจเครือข่ายครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วทำไมผู้นำเหล่านี้จึงไม่เคยสอน downline ของพวกเขาถึงความลับอันนี้ อาจเป็นเพราะพวกเขาทำมันจากประสบการณ์ ทำมันจากความรู้สึกภายใน หรือแม้แต่ใช้ความลับข้อนี้ซ้ำๆ จนคล้ายกับว่ามันกลายเป็นตัวตนของพวกเขาไปซะแล้ว หรืออีกนัยหนึ่ง เขาเหล่านั้นไม่ได้มองว่ามันเป็นเคล็ดลับอะไร เพราะว่า มันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาในสายตาของพวกเขาก็ได้ จึงไม่เคยสอนทีมงานกันอย่างจริงๆจังๆ แต่คุณรู้หรือไม่ว่าบทเรียนอันล้ำค่าที่หายไปนี้ อาจเป็นตัวสำคัญที่ทำให้คุณต้องล้มเหลวในการทำธุรกิจเครือข่าย ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องล้มเหลวในการทำธุรกิจเครือข่าย ไม่ว่าคุณจะทำมาแล้วกี่บริษัทก็ตาม หรือคุณอาจจะอยู่ในบริษัทที่เพียบพร้อมแล้วก็ตาม แต่คุณก็ยังล้มเหลว ซ้ำแล้วซ้ำอีกในการทำธุรกิจเครือข่าย วันนี้ระบบ GSYSTEMTOOL ของเราจะบอกความลับกับคุณ เพราะระบบของเราเชื่อว่ายิ่งเราได้ให้และแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปเท่าไหร่ เรายิ่งได้สิ่งดีๆและประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น ระบบ GSYSTEMTOOL เข้าใจดีว่าการทำธุรกิจเครือข่ายมีปัญหาด้านไหนบ้าง ระบบ GSYSTEMTOOL ของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำธุรกิจเครือข่ายมานับสิบปี ความลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นก็คือ ให้ในสิ่งที่ผู้มุ่งหวังต้องการอยู่แล้ว ไม่ใช่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการให้ผู้มุ่งหวังซื้อ อย่าพยายามโน้มน้าวใจใครเชื่อว่าเขาต้องการสิ่งที่คุณกำลังขาย แต่ให้ขายในสิ่งที่เขาต้องการมันอยู่แล้ว ความจริงแล้วธุรกิจนี้คือการโฆษณาประชาสัมพันธ์ตัวคุณและตัวคุณเท่านั้น ตราบใดที่ผู้มุ่งหวังของคุณ เชื่อว่าคุณสามารถพาเขาไปสู่ความสำเร็จได้ ตราบนั้นเขาจะตามคุณไปตลอดไม่ว่าคุณจะไปทำที่บริษัทไหนก็ตาม จงทำให้ตัวคุณเป็นคนน่าเชื่อถือและศรัทธา จงทำให้ตัวคุณเป็นผู้นำที่ใครๆก็อยากขอสมัครด้วย บอกเขาว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรด้วยวิธีของคุณ ถ้าคุณทำได้ คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่ายอย่างแน่นอน ด้วยระบบของ GSYSTEMTOol อย่าลืมล็อกอินเข้ามาเรียนรู้ในระบบอย่างสม่ำเสมอ และรักษาสิทธิ์ของคุณ โดยการจองสิทธิ์เข้าเรียนรู้คอร์สออนไลน์ จี โอ พี ได้ที่ผู้แนะนำของคุณ โดยเอาเบอร์โทรของเขาจากด้านในระบบนะคะ เพราะทุกครั้งที่คุณยังลังเลไม่กล้าตัดสินใจอาจมีคนกำลังแซงคุณไปทุกทีก็ได้ อ๋อ ลืมบอกไปค่ะ คุณเองก็เก่งไม่แพ้ใครหรอกค่ะ แค่คุณยังไม่รู้อะไรบางอย่างแบบที่เรารู้เท่านั้น เรา GSYSTEMTOol จะเป็นคนบอกคุณเองค่ะ เพราะระบบของเราเป็นระบบที่พร้อมจะแบ่งปันด้วยผู้นำหลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์ที่เข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจเครือข่าย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันในวิดีโอซีรีส์ต่อไปค่ะ สำหรับระบบ GSYSTEMTOol วันนี้ สวัสดีค่ะ